มามา
เอาเชือกอ่ะ
มันตัวใหญ่ก็ดามี่
ดับนี่
ยังไง
ลูกมันลูกมันมันลูกมัน
ฮะ
ลูกมันได้
ลูกมัน
ถ้าตัวแม่มันอยู่หลังบ้านว่าแต่ยังวันมา
อ่ะเอาไอ้กล้องอ่ะนะ
มา มา
หัวอยู่ไหนจับเลย
เออเอาเอาเอาก๊อก
มา
อ๋อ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 
น้ำมันออกก่อนเกะกะ
อ๋ออ๋อสองสองสองหาโจใส่แต้นะ
เอาก๊อกน้ำนะออกเดี๋ยวก็ได้
ดัมมี่เดี๋ยวก่อนดัมมี่แปงบวงยังไงก่อน
มันเกะกะ
เอา
ดับนี่
ดัมมี่ใจเย็นกันดัมมี่ผมหันหัวแล้วเนาะ
ห้าว ห้าวอ่ะ
ก็
ห้าวอะ
เข้าใจว่าห้าวอ่ะ
ห้าวอ่ะ
ไฟมันมาแรงแหละ
ต้องตามไว้
สองสองตาไว้เลยสองตามันไว้
มันเห็น
เออไปลึกไปลึกไปลึกลูก
ครับ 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 มา ครับ
เฮ้ยลูกไก่แล้วนะ
มาเพะมาเพะ
โอ้ยตัวมันจะน้อยนี่
อ่ะกลับไปจ้อมมาแล้วมา
มาเห็นเลย
ไหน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 
เอาตามดับ
เดี๋ยววางรุ่นนะวางรุ่น
เออเออเออเอาเอามันเลยกำหัวมันก่อนไหน
บะหมี่ระวังนะ
วางรุ่นไหนแล้วมี
ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใต้เหรอ
เอออยู่หลังนะครับ
อยู่เนี่ยครับพี่
โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวตัว
นี่ครับ
แล้วมีนี่นะผมจะโยกใส่ใต้แล้วนะท้าย
ตัวมันนั่นใหญ่วะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่าย
หูก็
หายหูวะ
กัน
มันจะรุดนะ มันจะรุดมันด้วยไงมันบิดจากผมมาอะไรนะ
ตำรวจใส่
เอา
ใส่บู
อืมอืมอืม
ยอมไหม
เอาก่อน
ตัวน้อยเหรอครับ
เอาเจ๊จับเนาะเจ๊จับเนาะเอากำกำหากำ
ตามหาว่าโอ้
กำหากำ
เฮ้ยเปียกแล้วกะ
มันก็บ่น้อยนะเว้ย
เอา มาบอกดิเอา
กำไปอ่ะกำไปอ่ะ
ต่อดิเอา
โอ้โห
ถ่ายรูปก็
จับกัน
โอ้เหนียวเหนียว
ถ่ายรูปก็
โอ้
ปีถ่ายรูปครับ
มาดูมาดูมาดูวัดดู
มันก็บ่น้อยนะกันนั่นเลย
ใหญ่เออ
ถ่ายรูปปีปีขึ้นถ่ายรูปครับ
ตัวดูเอา
เอาละดามิหนึ่ง
ปีขึ้นอย่าปีอย่างถ่ายรูป
สอง
เอา
วะ
ตาโอ้โอ้บอกเด้อกันทำมันนะ
เอา
แจ้งหนึ่งก็หนึ่งเลย
ครับผม ครับผม
อะ
ปาดหัวไม่ปล่อยแล้วนะ ครับ ครับผมเอาจะได้ปล่อยแล้วนะ
ไปปล่อยเจ้า
ไม่ปล่อยเดี๋ยวเอาเอาเข้าก่อนนะมี่
เอาไหนเข้าก่อน
เอาเอาหัวเขา
เอาหัวเข้าไต่ก่อน
ตีใต้ตีใต้แม่นตีใต้
แม่นดีใจ
ตีใต้แล้ว
เนี่ยหวานเมียอยู่เนาะเอา
เดี๋ยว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 ไปหูดใหญ่ แม่มันสะดุ้ง
เดี๋ยวมาสะดุ้ง
อ่ะตีใต้อ่ะ
ไหนอ่ะ
เออ
แบบนี้
อ่ะเออนะเออนะ
เออไปกว่ามัน
ไปกลัวมันฮะ
พี่ เอาถุงเอาไตไปให้มันไตครับมันจะ
เดี๋ยวมันจะหักดามีเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นปะ
ครบไตครับ
เอาจะได้เหรอ
เออปีใส่ไปก่อนเถอะปีใส่ก่อนปีไปก่อน
เออ
เอาใส่แล้วเอา
เออ
มาตีถุงอ่ะโอ้ยไปไหนอ่ะโอ้ดาวเอาเนี่ยอ่ะกูตีแล้วสัวสัวหน้าสื่อดีเอา
หัวแต่ว่าว่า
เอา
งอก
ใส่
เดี๋ยวนี้ใครปะแม่มันอยู่ไหน ไหน
ดามี่ดามี่ดามี่หัวออกหัว
ไหน ไหนอะ
หัวกระหางบัก
หัวยังหัวมันล็อกอยู่
หาง หางเอ้ยใส่มามัดอะ
พี่ขอเห็นไตครับ
เดี๋ยวนี่นักขนาด
เดี๋ยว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 หัวเนี่ย
เดี๋ยวนะไปปล่อยเถอะนะ
เอา
ดึงไว้ก่อนนะ
เนี่ยครบถุงครับ